ชาคริตปลูกดอกไม้ไว้3ชนิด มีกุหลาบ มะลิ แล้วก็ดาวเรือง กุหลาบเนี่ยเขาบอกว่าปลูกไป2/5ของทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยลองคิดตามนะ กุหลาบเนี่ยคำว่า2/5แสดงว่าถ้า5ส่วนเนี่ยปลูกกุหลาบไปแล้ว2ส่วน ทันป่ะ เพราะฉะนั้นกุหลาบเนี่ย2/5ของทั้งหมด ของทั้งหมด ถัดจากนั้นปลูกมะลิ 5/6นะ ของที่เหลือนะ5/6ของที่เหลือค่ะครูน้ำเน้นคำนี้มากเลย เพราะทุกคนรู้ว่าคำว่าของคือคูณ ใช่ไหม ทุกคนรู้จักว่าของคือคูณ คำว่าที่เหลือเนี่ยหนูต้องคิดว่า เอ้ย ถ้ามี5ส่วนเนี่ย ปลูกกุหลาบไปแล้ว2ส่วน แสดงว่ามันจะเหลืออยู่อีก3ส่วน ทันไหม มี5ปลูกกุหลาบไปแล้ว2จะเหลืออยู่อีก3เพราะฉะนั้นเราจะเปลี่ยนคำว่าของที่เหลือเป็นคูณด้วยที่เหลือค่ะ ของคือคูณนะ เมื่อกี้คุยกันแล้วนะ จาก2/5มี5ส่วนใช้2เหลือ3นะ เพราะฉะนั้นคูณน้ำคูณด้วยที่เหลือค่ะ3/5ตัดเลขเรียบร้อย มันจะกลายเป็นว่าเราปลูกมะลิเนี่ย1/2ของทั้งหมด ลองคิดเลขตามดู เห็นไหม1/2ของทั้งหมดค่ะ กุหลาบแล้วนะ มะลิแล้วนะ สุดท้ายไปรู้จำนวนของดาวเรืองเป็นต้น เป็นต้นนะ บอกมาเป็นต้นเลย ดาวเรือง แต่ครูน้ำยังไม่เทียบเป็นจำนวนต้น ครูน้ำมองว่าจากทั้งหมดที่มันปลูกมาเนี่ยมันใช้ไปแล้วเท่าไหร่ ตอนนี้มันเหลืออยู่เท่าไหร่ เราคิดซะว่ากุหลาบเนี่ยครูน้ำขอบวกเลข2ตัวนี้เข้าด้วยกันก่อน ฟรึบตรงนี้นะ กุหลาบบวกกับมะลิ กุหลาบคือใช้ไป2/5บวกกับมะลิอีก1/2เพราะฉะนั้นลองคิดทำส่วนให้เท่ากันแล้วบวกกัน บางคนบอกว่าถนัดวิธีนี้2คูณ2ได้4 5คูณ1ได้5บวกกันแล้วก็เอาตัวส่วนคูณกัน เคยคิดวิธีนี้ป่ะ อันนี้เลขน้อยๆยังได้อยู่ จะได้9/10ค่ะ แสดงว่าปลูกกุหลาบกับมะลิเนี่ยไป9/10ของทั้งหมด หมายความว่ายังไง มี10 มีอยู่10นะ ปลูกกุหลาบกับมะลิไป9ไปหมดเลย9อัน ต้องหุบนิ้วยังไงล่ะ ใช้ไป9อ่ะ ก็จะเหลืออยู่1โอเคไหม จะเหลือดาวเรืองอยู่แค่1/10ของทั้งหมดค่ะ คิดทันนะ เหลือดาวเรืองอยู่1/10ของทั้งหมด อันเนี้ย คิดเป็น12ต้น คิดเป็น12ต้นหนูก็เทียบเลยเทียบธรรมดาเลย1ส่วน10คำว่าของคือคูณทั้งหมดเท่าไหร่ไม่รู้เป็นช่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ12ต้น ใช้วิธีการแก้สมการโดยการคูณไขว้ค่ะเจอแบบนี้ครูน้ำจะสอนเด็กว่าตัวล่างงัดขึ้นบนตัวบนงัดลงล่างคูณไขว้แก้สมการเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวล่างงัดขึ้นบนตัวบนดึงลงล่าง จำนวนก้อนสี่เหลี่ยมที่ครูน้ำเว้นไว้ก็จะได้คำตอบเป็น120ทันปะเอา10ขึ้นไปคูณไขว้ฟึบตัวนี้ ได้120ต้นทันทีนี่คือจำนวนทั้งหมดที่มีค่ะ